ในการออกแบบบ้าน นักออกแบบต่างรู้ดีว่าต้องอาศัยการใช้สีในการสร้างอารมณ์และความรู้สึกของผู้อยู่อาศัย เพราะสีแต่ละสีมีความหมายในตนเอง และสามารถทำให้ผู้อยู่อาศัยเกิดความรู้สึกหรืออารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปได้ วันนี้นายช่างจะมาแนะนำหลักการเลือกสีสันให้บ้านกันครับ เลือกตามโทนสี โทนสีคือกลุ่มสีที่ทำให้รู้สึกร้อนหรือเย็น โดยโทนสีร้อนจะประกอบไปด้วยสีเหลือง สีส้ม สีแดง สีเหล่านี้ทำให้ความรู้สึกตื่นตา มีพลัง อบอุ่น สนุกสนาน และดึงดูดความสนใจได้ดี ส่วนสีโทนเย็นประกอบไปด้วยสีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง ซึ่งสีเหล่านี้จะให้ความรู้สึกสุภาพ สงบ ลึกลับ เย็นตา ให้ความรู้สึกสดชื่น หากต้องการสีสันเพิ่มขึ้น โดยการใช้สีให้ต่างโทนกัน หลักการที่แนะนำคือใช้อัตราส่วน 80% ต่อ 20% ของโทนสี ไม่ควรใช้อัตราส่วนที่เท่ากัน เพราะจะทำให้ไม่มีสีใดเด่น และทำให้ไม่น่าสนใจ หรือถ้าต้องการเพิ่มสีสันให้เป็น 3 สี ก็มีอัตราส่วนเลือกสีที่แนะนำคือ 60 30 และ 10% โดยเลือกใช้สีโทนอ่อน 60% สีโทนกลางๆ 30% แล้วเติมสีโทนเข้มเป็นไฮไลท์ 10% การกำหนดพื้นที่ทาสีเพื่อปรับสมดุลห้อง ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นักออกแบบให้ความสำคัญ เพราะการทาสีในตำแหน่งที่แตกต่างกันก็เปลี่ยนความรู้สึกของผู้อาศัยได้ และยังเป็นการปรับสมดุลของห้องได้ เช่น ห้องที่มีพื้นที่ไม่มาก ทุบเพื่อขยายก็ไม่ได้ อาจใช้การทาสีขาวเพื่อพรางตาให้ห้องดูกว้างและสว่างขึ้น การทาสีผนังสีเข้มก็ช่วยทำให้รู้สึกว่าห้องกระชับเข้ามาและรู้สึกเป็นส่วนตัว การเลือกทาสีผนังด้านหลังเพียงด้านเดียวก็จะช่วยลดความลึกของพื้นที่ และยังสร้างความโดดเด่นในการนำของมาประดับตกแต่งให้โดดเด่นได้ หรือแม้แต่การทาสีผนังตรงข้ามกันสีเดียวกัน จะเป็นการช่วยดึงพื้นที่ด้านข้างให้ใกล้เข้ามา และผลักผนังด้านหลังออกไปทำให้พื้นที่ดูลึกขึ้นได้ ไม่เพียงแต่การเลือกสีที่ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวบ้าน การออกแบบแสงสว่างยังต้องส่งผลต่อสีที่ได้เช่นกัน ครั้งหน้าเราจะนำเทคนิคการออกแบบแสงสว่างในตัวบ้านมาบอกครับ สำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนสีสันที่พักอาศัย โดยนายช่างเรามีบริการทาสีที่พักอาศัยทั้งภายในและภายนอก เพิ่มสีสันให้สวยสดอย่างมีมาตรฐาน ดำเนินการอย่างมีขั้นตอน เช็ดผิวทำความสะอาดเก็บรอยแตกร้าวให้เรียบเนียน ทาสีรองพื้นก่อน และทาสีจริง2รอบ เลือกสีให้เหมาะสมกับผู้อยู่อาศัย คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก พบกับบริการนายช่างได้ที่จุดบริการเคาน์เตอร์นายช่างทุกสาขา หรือที่ Dohome ToGo ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ โทร 1746 กด 6 นายช่าง ครบทุกงานสร้างตัวจริงเรื่องงานช่าง